ยินดีต้อนรับสู่ช่องกระดานดำ Channel กับสาระน่ารู้ที่เราอยากเล่าให้ฟังครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ร้อนแรงมากๆเลยนะครับ คือเรื่องราคาทองคำที่มันพุ่งขึ้น พุ่งขึ้นทำสถิติใหม่กันแทบทุกวันเลย เราก็ไปรวบรวมข้อมูลมาหลายทางเลยครับ ทั้งบทวิเคราะห์ ข่าวภาพรวมตลาด วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่า เอ๊ะทำไมทองมันแพงขนาดนี้ แล้วมันกระทบใครบ้าง แล้วเราเราท่านๆเนี่ย ทั้งคนทั่วไปทั้งนักลงทุนควรจะมองเรื่องนี้ยังไงดี
ค่ะ วันนี้เราจะมาไล่เรียงดูกันนะคะ ตั้งแต่ปัจจัยใหญ่ ๆ ระดับโลกเลย ไปจนถึงผลกระทบในบ้านเรา แล้วก็เทรนด์การลงทุนทองที่มันเปลี่ยนไปด้วยค่ะ
โอเคครับ งั้นเริ่มเลยดีกว่าครับ ทำไมล่ะครับ ทำไมอยู่ๆทองมันแพงขึ้นมาขนาดนี้ ในประเทศนี่ก็ทะลุ หกหมื่น บาทแล้ว ทองโลกก็ สี่พันสองร้อย ดอลลาร์ มันมีอะไรเป็นพิเศษอะครับช่วงนี้
คือมันมีหลายเรื่องเกิดพร้อม ๆ กันเลยค่ะ ที่ดันราคาทองให้ทำ all time high ใหม่เรื่อย ๆ แบบนี้ แต่ถ้าเอาตัวเร่งหลักๆ เลยนะคะ ในช่วงนี้ก็น่าจะมีสัก สองถึงสาม เรื่องค่ะ เรื่องแรกที่ชัดมากๆ เลยก็คือ แรงซื้อจากธนาคารกลางทั่วโลกค่ะ
ธนาคารกลางซื้อทอง
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะฝั่งเอเชีย ยุโรปตะวันออก พวกนี้เขาเร่งเก็บทองเข้าคลังกันเยอะมาก
อ๋อ เขาซื้อเยอะขึ้นมันดันราคาขึ้นไป แล้วมันมันเป็นเทรนด์ที่เพิ่งเกิดเหรอครับ
มันชัดขึ้นมาก ๆ ค่ะ ในช่วง สองถึงสาม ปีหลังนี้เอง ปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยนะคะ ธนาคารกลางทั่วโลกซื้อทองคำสุทธิไป ปีละเป็นพันๆตันเลย แล้วก็มีข้อมูลล่าสุดที่น่าสนใจมาก คือเขาบอกว่านี่เป็นครั้งแรกในรอบเกือบ สามสิบ ปีเลยนะ ที่ธนาคารกลางต่างประเทศถือทองคำสัดส่วนมันมากกว่าพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐแล้วค่ะ
โอ้จริงเหรอครับ ครั้งแรกในรอบ สามสิบ ปี
ใช่ค่ะ ซึ่งมันก็สะท้อนภาพที่ชัดเจนขึ้นเรื่อย ๆ ของความพยายามลดการพึ่งพิงเงินดอลลาร์ หรือที่เรียกว่า de-dollarization นะคะ
De-dollarization
ค่ะ ส่วนหนึ่งก็มาจากความกังวลเรื่องหนี้สาธารณะของอเมริกาที่มันสูงมาก ๆ หลายประเทศก็เลยอยากจะกระจายความเสี่ยงออกจากดอลลาร์บ้าง
ครับ น่าสนใจมากแต่ว่าเอ่อการลดใช้ดอลลาร์นี่ มันทำได้จริงแค่ไหนครับ เพราะการค้าขายทั่วโลก มันก็ยังผูกกับดอลลาร์เยอะอยู่
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ จริง ๆ มันก็เป็นกระบวนการที่ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ต้องใช้เวลา การซื้อทองก็เป็นแค่วิธีหนึ่งในการกระจายความเสี่ยงของเขา แต่ว่าปริมาณการซื้อที่มันเพิ่มขึ้นเยอะ ๆ ในช่วงหลัง ๆ เนี่ย มันก็ส่งผลโดยตรงต่อ demand ในตลาดโลกเลยค่ะ ราคาทองมันก็เลยได้แรงหนุนไปเต็ม ๆ
เข้าใจครับ นอกจากเรื่องธนาคารกลางซื้อทองแล้ว มีอย่างอื่นอีกไหมครับ
อีกปัจจัยหลักเลยนะคะ ที่มองข้ามไม่ได้ก็คือเรื่องความกังวลเกี่ยวกับภูมิรัฐศาสตร์ แล้วก็เสถียรภาพเศรษฐกิจโลกค่ะ
อืม ความขัดแย้งต่าง
ใช่ค่ะ ความตึงเครียดที่มันรุนแรงขึ้น พวกสงครามการค้า การจำกัดการส่งออกแร่สำคัญสำคัญ ความขัดแย้งในตะวันออกกลาง ในยุโรป หรือแม้แต่ความไม่แน่นอนทางการเมืองในประเทศใหญ่ ๆ เอง อย่างเรื่อง shutdown รัฐบาลสหรัฐอะไรพวกนี้
ครับ
พอมีเรื่องแบบนี้เยอะๆ นักลงทุนเขาก็รู้สึกไม่ค่อยปลอดภัย ก็เลยต้องมองหาที่หลบภัยหรือสินทรัพย์ปลอดภัย Safe Haven ซึ่งทองคำก็เป็นตัวเลือกแรก ๆ ที่คนนึกถึงมาตลอดอยู่แล้วค่ะ
พอพูดถึงความไม่แน่นอนมันก็ต้องมีเรื่องเงินเฟ้อด้วยหรือเปล่าครับ เหมือนมันจะมาคู่กันตลอด
ประเด็นนั้นก็สำคัญค่ะ ใช่เลย เพราะพอเงินเฟ้อสูงเนี่ย มูลค่าเงินสดในมือเรามันลดลง คนก็เลยมองหาทองคำเพื่อป้องกันความเสี่ยงจากเงินเฟ้อ inflation hedge เพราะในอดีตทองคำมันก็พิสูจน์ตัวเองมาแล้วว่าเออมันรักษามูลค่าได้ค่อนข้างดี เวลาเงินเฟ้อสูงสูงๆราคาน้ำมันที่ผันผวนสูงสูงต่ำๆเนี่ยก็เกี่ยวเหมือนกันนะคะ มันทำให้ต้นทุนต่างๆ สูง เงินเฟ้อก็มา มันก็เป็นอีกแรงที่ส่งให้ทองน่าสนใจขึ้นไปอีกค่ะ
ครับ แล้วนโยบายของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดล่ะครับ อันนี้มีผลเยอะไหมครับ
โอ้ เรื่องนี้ตลาดจับตาดูตลอดเวลาเลยค่ะ คือการคาดการณ์ว่าเฟดอาจจะเริ่มลดดอกเบี้ย ในปีหน้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ย ประกอบกับล่าสุดเลยประธานเฟดก็ส่งสัญญาณมาว่า อาจจะหยุดการลดขนาดงบดุลหรือ คิว ที เร็วขึ้นด้วย
คิว ที อ๋อ ไอ้ที่เขาค่อยๆ ดึงเงินออกจากระบบใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ quantitative tightening พอเขาอาจจะหยุดเร็วขึ้น มันก็เหมือนเป็นการผ่อนคลายนโยบายการเงินแบบหนึ่ง
แล้วการที่เฟดจะลดดอกเบี้ย หรือหยุด คิว ที มันมันเกี่ยวกับการที่คนไปซื้อทองมากขึ้นยังไงครับ
คือพอเขาผ่อนคลายนโยบายหรือลดดอกเบี้ยเนี่ยค่ะ มันไปลดต้นทุนค่าเสียโอกาสในการถือทอง
อ๋อ
เพราะทองนั้นไม่มีดอกเบี้ยไงคะ พอดอกเบี้ยในตลาดต่ำลง ผลตอบแทนจากพวกพันธบัตรมันก็น้อยลง ทองก็เลยดูน่าสนใจขึ้นมาถ้าเทียบกัน อีกอย่างนะคะ ปกติแล้วค่าเงินดอลลาร์มันมักจะอ่อนค่าลงเวลาเฟดผ่อนคลายนโยบาย
ครับ
พอค่าเงินดอลลาร์อ่อน ทองมันก็ถูกลงสำหรับคนที่ถือเงินสกุลอื่น ก็ยิ่งอยากซื้อเข้าไปอีกค่ะ
โห สรุปคือมีทั้งแรงซื้อจากแบงก์ชาติ ความกังวลเศรษฐกิจโลก การเมืองระหว่างประเทศ เงินเฟ้อ แล้วก็เรื่องนโยบายเฟดอีก
ใช่ค่ะ หลาย ๆ อย่างรวมกันเลยผลักดันให้ราคาทองคำทำ new high ได้เรื่อย ๆ ในช่วงที่ผ่านมาค่ะ
ครับ ทีนี้พอราคามันขึ้นไปสูงขนาดนี้ ผลกระทบมันคงไม่ได้อยู่แค่ในวงการนักลงทุนแน่ ๆ มันส่งผลต่อเศรษฐกิจโดยรวมหรือธุรกิจอื่น ๆ ในบ้านเราอย่างไงบ้างครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ผลกระทบมันกระจายไปเยอะเลย กลุ่มที่เห็นภาพชัดแล้วก็กระทบค่อนข้างมากคือธุรกิจร้านทองแบบดั้งเดิม
ร้านทองตู้แดง
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะร้านเล็ก ๆ ที่มีอยู่เยอะมาก ๆ ในตลาด
ร้านเล็ก ๆ นี่เขาเจอปัญหาอะไรเป็นพิเศษครับ ช่วงทองแพงแบบนี้
คือรายได้หลักของร้านพวกนี้เข้ามาจากค่ากำเหน็จทองรูปพรรณใช่ไหมคะ แต่พอทองมันแพงมากๆ แล้วเศรษฐกิจก็ดูไม่ค่อยดี คนก็ซื้อทองรูปพรรณน้อยลงเยอะเลยค่ะ เพราะมองว่าเป็นของฟุ่มเฟือย หรือไม่ก็หันไปซื้อทองแท่งแทน เพราะค่ากำเหน็จมันถูกกว่า
อ๋อ ครับ
ถึงจะมีการปรับขึ้นค่ากำเหน็จไปบ้าง แต่ถ้าคนไม่ซื้อปริมาณขายน้อยลง มันก็ไม่ช่วยเท่าไหร่ ที่สำคัญกว่านั้นคือตอนนี้ คนนิยมเอาทองเก่ามาขายคืนกันมากกว่าซื้อใหม่
อ่า ใช่ใช่เห็นข่าวอยู่ครับ
ทีนี้ร้านก็ต้องเตรียมเงินสดไว้เยอะมากเพื่อรับซื้อคืน มันก็เสี่ยงทั้งเรื่องสภาพคล่อง แล้วก็เสี่ยงขาดทุนด้วย ถ้าราคาเกิดตกแรงๆขึ้นมา แล้วบริหารสต็อกไม่ดี รายได้จากรับฝากทองหรือขายฝากก็อาจจะลดลงด้วย เพราะคนอาจจะไปโรงรับจำนำที่ดอกเบี้ยถูกกว่า
อืม
มีตัวเลขออกมาด้วยนะคะว่า ปี หกเจ็ด เนี่ยจำนวนร้านทองที่ปิดกิจการมันสูงกว่าปีก่อนหน้าด้วยค่ะ
โอ้ฟังแล้วก็น่าเห็นใจนะครับ กระทบธุรกิจดั้งเดิมจริง ๆ แล้วฝั่งคนซื้อหรือนักลงทุนล่ะครับ พฤติกรรมเขาเปลี่ยนไปเยอะไหม
เปลี่ยนไปชัดเจนเลยค่ะ สิ่งที่บูมมากๆเลยคือการออมทองออนไลน์ค่ะ
ออมทองออนไลน์
ใช่ค่ะ เพราะมันเข้าถึงง่าย ใช้เงินน้อย เริ่มแค่หลักพัน หรือซื้อทีละนิดๆ ศูนย์จุดห้า กรัมก็ได้ ผ่านแอปบนมือถือ คนรุ่นใหม่ๆ อย่าง Gen Z เนี่ยก็สนใจลงทุนทองกันเยอะขึ้นมากเลยค่ะ อาจจะเห็นจากพวกยูทูบเบอร์การเงินด้วยส่วนหนึ่ง
ครับ ครับ
นอกจากนี้อย่างที่บอกไปคนก็หันมาซื้อทองคำแท่งหรือเหรียญทองคำมากขึ้น เน้นลงทุนเพราะค่ากำเหน็จต่ำกว่า ซื้อขายคล่องกว่า แล้วก็เริ่มมองหาผลิตภัณฑ์ลงทุนอื่น ๆ ที่เกี่ยวกับทอง เช่น Gold Futures หรือ Gold อี ที เอฟ ส์กันมากขึ้นด้วยค่ะ
Gold Futures กับ Gold อี ที เอฟ สองอันนี้มันต่างจากซื้อทองจริง ๆ ยังไงนะครับ พอจะอธิบายสั้น ๆ ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ Gold Futures มันคือสัญญาซื้อขายทองล่วงหน้าค่ะ เหมาะกับคนที่อยากเก็งกำไรระยะสั้น ๆ มันมี leverage หรืออัตราทด คือใช้เงินน้อยกว่ามูลค่าจริงของทอง แต่ความเสี่ยงมันก็จะสูงตามไปด้วยนะคะ
อ๋อ ครับ
ส่วน Gold อี ที เอฟ มันคือกองทุนรวมค่ะ ที่เขาไปลงทุนในทองคำหรือสินทรัพย์ที่เกี่ยวกับทองอีกที ซื้อขายในตลาดหุ้นได้เลยเหมือนหุ้นตัวหนึ่ง อันเนี้ยจะเหมาะกับคนที่อยากลงทุนทอง แต่ไม่อยากเก็บทองเอง หรืออยากกระจายความเสี่ยงผ่านกองทุนมากกว่าค่ะ
อ๋อ เข้าใจขึ้นเยอะเลยครับ ขอบคุณครับ แล้วในขณะที่ร้านเล็กๆ อาจจะลำบากหน่อย พวกรายใหญ่ ๆ หรือแพลตฟอร์มออนไลน์ล่ะครับ
โอ้โห กลุ่มนี้กลับเติบโตได้ดีมากเลยค่ะ สวนทางกันเลย ร้านทองรายใหญ่ ๆ ที่เขาปรับตัวทัน พัฒนาแพลตฟอร์มซื้อขายออนไลน์ มีแอปเป็นของตัวเอง อย่าง GoNow หรือแอปของ Intergold พวกเนี้ยเขาเข้าถึงลูกค้าได้เยอะมากๆมากๆ มีบริการครบเลย ซื้อขาย ออมทอง ลงทุนฟิวเจอร์ส ส่วนแบ่งตลาดมันก็เลยไปกระจุกอยู่กับรายใหญ่ไม่กี่เจ้ามากขึ้นเรื่อยๆ มีข้อมูลบอกว่าบริษัทค้าทองใหญ่ ๆ สี่ เจ้าในไทย ติดท็อป สิบ บริษัทรายได้สูงสุดในประเทศไปแล้วนะคะ แซงธุรกิจอื่นไปเลย
โอ้โห ขนาดนั้นเลย
ค่ะ
และภาพรวมการส่งออกนำเข้าทองของไทยล่ะครับ เห็นว่าส่งออกได้เยอะขึ้นมาก
ค่ะ ตัวเลขมูลค่าส่งออกมันดูเพิ่มขึ้นเยอะจริง ๆ แต่เอ่อต้องเข้าใจก่อนว่าจริง ๆ แล้วประเทศไทยเรายังเป็นผู้นำเข้าสุทธิ net importer ทองคำอยู่นะคะ
อ้าวเหรอครับ นึกว่าเราส่งออกเยอะ
คือเรานำเข้าเยอะกว่าส่งออกค่ะ เพราะเราไม่มีเหมืองทองคำ เราต้องนำเข้ามาเพื่อตอบสนองความต้องการในประเทศ ทั้งลงทุน ทั้งผลิตเครื่องประดับ ส่วนที่เห็นว่าส่งออกเพิ่มขึ้นเยอะๆเนี่ย ส่วนหนึ่งก็คือการที่คนไทยเรานี่แหละค่ะ เอาทองที่เก็บๆไว้ออกมาขายทำกำไรตอนราคาขึ้น
อ๋อ
ทองเหล่านั้นบางส่วนมันก็ถูกส่งออกไปตลาดหลักอย่างสวิตเซอร์แลนด์หรือไม่ก็ประเทศเพื่อนบ้านเรา กัมพูชาลาว อะไรพวกเนี้ยที่เขาก็มีความต้องการใช้ทองตามวัฒนธรรมคล้ายๆเรา แต่เขาไม่มีแหล่งผลิตค่ะ
ครับผม ดูเหมือนจะมีแต่ปัจจัยบวกที่ดันราคาขึ้นมานะครับ แล้วมันมีความเสี่ยงอะไรที่เราต้องระวังเป็นพิเศษไหมครับ เช่น โอกาสที่ราคาจะตกแรงๆ อะไรแบบนี้
มีแน่นอนค่ะ อันนี้สำคัญเลย แล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญหลายคนเริ่มออกมาเตือนเหมือนกัน การที่ราคามันขึ้นมาเร็วแล้วก็แรงขนาดเนี้ยมันก็มีความเสี่ยงที่จะเกิดการปรับฐานได้ค่ะ
ปรับฐาน คือราคามันจะลงแรงๆ
ใช่ค่ะ อาจจะลงแรงๆในระยะสั้นได้ เพราะในทางเทคนิคเขามองว่ามันเข้าสู่ภาวะซื้อมากเกินไป overbought แล้ว อย่างพวกดัชนี อาร์ เอส ไอ ที่ใช้วัดโมเมนตัมราคาเนี่ย มันก็ขึ้นไปทำจุดสูงสุดเป็นประวัติการณ์เลย ซึ่งเป็นสัญญาณเตือนว่าตลาดอาจจะร้อนแรงไปแล้ว มีคนประเมินว่าอาจจะเห็นการปรับฐานลงได้ถึงเอ่อหลายพันบาทต่อบาททองคำเลยนะคะ หรือถ้าเป็นดอลลาร์ก็อาจจะลงได้ สองร้อยถึงห้าร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์จากจุดสูงสุดได้เลย
โห ก็ลงได้เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย ฟังดูแล้วมีทั้งโอกาสทั้งความเสี่ยงจริง ๆ ครับ ทีนี้ถ้ามองในมุมของคนทั่วไป หรือนักลงทุนที่สนใจทองอยู่ ควรจะปรับมุมมอง หรือวางแผนรับมือกับสถานการณ์แบบนี้ยังไงดีครับ
ค่ะ ก็อาจจะต้องแยกกันนิดนึงนะคะ เริ่มจากคนทั่วไปก่อนแล้วกันค่ะ
ครับ คนทั่วไปควรพิจารณาอะไรบ้างครับ
อย่างแรกเลยนะคะ คือทำความเข้าใจธรรมชาติของทองคำให้ดีก่อน ว่ามันไม่ใช่แค่เครื่องประดับสวยๆ นะ แต่มันคือสินทรัพย์ลงทุนอย่างหนึ่ง ถึงจะเป็น safe haven ที่หลบภัยได้ แต่มันก็ผันผวนสูง ไม่ใช่ว่าจะขึ้นอย่างเดียว ต้องเข้าใจว่าราคามันเหวี่ยงแรงได้เหมือนกันค่ะ
ครับ แล้วถ้าอยากจะเริ่มสะสมหรือลงทุนบ้าง แต่แบบว่ามีเงินไม่เยอะมาก ควรทำยังไงดีครับ
การออมทองออนไลน์นี่เป็นทางเลือกที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะสำหรับคนงบน้อย เพราะมันใช้เงินเริ่มต้นน้อย ทยอยซื้อสะสมไปเรื่อย ๆ ได้ผ่านแอปของผู้ให้บริการที่น่าเชื่อถือ แต่ก็ต้องศึกษาเงื่อนไขแล้วก็เลือกเจ้าดี ๆ หน่อยนะคะ
ครับ แล้วเรื่องค่าใช้จ่ายแฝงอย่างค่ากำเนิดล่ะครับสำคัญไหม
สำคัญมากค่ะ ถ้าจะซื้อทองรูปพรรณต้องยอมรับว่ามันมีค่ากำเหน็จที่สูงกว่าทองแท่งหรือเหรียญ ซึ่งค่ากำเหน็จเนี่ยตอนขายคืนเราไม่ได้คืนเต็มจำนวนนะคะ ดังนั้นถ้าเราเน้นลงทุนจริง ๆ จังๆ อาจจะมองเป็นทองคำแท่งหรือการออมออนไลน์ ที่ต้นทุนตรงนี้มันต่ำกว่าน่าจะคุ้มกว่าค่ะ
อืมอืม
แต่ถ้าใครมีทองเก่าเก็บไว้อยู่แล้วนะคะ ช่วงที่ราคาขึ้นสูงๆแบบนี้ ก็ถือเป็นโอกาสดีในการขายทำกำไร หรือเปลี่ยนเป็นเงินสดเพิ่มสภาพคล่องให้ตัวเองได้ค่ะ
ครับ แล้วเรื่องความปลอดภัยในการเก็บล่ะครับ ซื้อมาแล้วเก็บที่ไหนดี
อันนี้ก็ต้องใส่ใจค่ะ ทองมันมีมูลค่าสูง เก็บไว้ที่บ้านเยอะๆ ก็อาจจะไม่ปลอดภัยเท่าไหร่ การเก็บในรูปแบบดิจิตอลผ่านผู้ให้บริการที่ไว้ใจได้ หรืออาจจะใช้บริการตู้นิรภัยของธนาคาร ก็เป็นทางเลือกที่ควรพิจารณาค่ะ
ชัดเจนครับสำหรับคนทั่วไป ทีนี้มาถึงกลุ่มนักลงทุนบ้างครับ ในภาวะที่ราคาทองผันผวนแรงๆแบบนี้ ควรมีกลยุทธ์หรือข้อควรระวังอะไรเป็นพิเศษครับ
สำหรับนักลงทุนนะคะ สิ่งแรกเลยคือต้องยอมรับความผันผวน แล้วก็บริหารความเสี่ยงให้ดีมากๆค่ะ ต้องตระหนักเสมอว่า ราคามันเหวี่ยงแรงได้จริง อาจจะปรับฐานลงแรงๆในระยะสั้นได้ ควรลงทุนอย่างมีสติ ศึกษาข้อมูลให้รอบด้านมากๆ แล้วก็ใช้เงินลงทุนในสัดส่วนที่เหมาะสมกับความเสี่ยงที่เรายอมรับได้จริง ๆ ค่ะ
ครับ ถึงระยะสั้นมันจะผันผวน แต่ภาพระยะยาวยังยังมองว่าน่าสนใจอยู่ไหมครับ
ผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่ก็ยังมองภาพระยะยาวนะคะ อาจจะ ห้าถึงสิบ ปีว่าทองคำยังมีแนวโน้มเป็นขาขึ้นได้อยู่ แล้วก็ยังคงสถานะเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยได้ดีเหมือนตอนวิกฤตการเงินปี สองพันแปด ที่ทองมันฟื้นตัวได้เร็วกว่าสินทรัพย์อื่น ๆ ดังนั้นทองคำก็ยังเป็นเครื่องมือที่ดีในการกระจายความเสี่ยง diversification ให้กับพอร์ตลงทุนโดยรวมของเราค่ะ โดยเฉพาะช่วงที่ตลาดอื่นมันดูไม่แน่นอนมาก ๆ แบบนี้
ครับ ปัจจัยอะไรที่นักลงทุนควรตามติดเป็นพิเศษเลยครับช่วงนี้
โอ้ ต้องตามเยอะเลยค่ะ ทั้งนโยบายเฟดเรื่องดอกเบี้ย เรื่อง คิว ที ทิศทางค่าเงินดอลลาร์นี่สำคัญมาก สถานการณ์ภูมิรัฐศาสตร์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นทั่วโลก และที่สำคัญมากๆเลยคือแรงซื้อของธนาคารกลาง โดยเฉพาะจีน
จีนนี่ต้องจับตาเป็นพิเศษ
ใช่ค่ะ ถ้ามีสัญญาณว่าจีนเริ่มชะลอหรือหยุดซื้อทองแบบชัดเจน อันนั้นอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่กดดันให้ราคาทองปรับฐานลงแรงได้เลยค่ะ การใช้แอปที่แจ้งเตือนราคาหรือข่าวสารแบบเรียลไทม์ก็ช่วยได้เยอะค่ะสมัยนี้
ออนไลน์แล้ว ทางเลือกอื่นสำหรับนักลงทุนมีอะไรอีกบ้างนะครับที่น่าสนใจ
ก็มี Gold Futures กับ Gold อี ที เอฟ ที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้ค่ะ ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้นักลงทุนเข้าสู่ตลาดทองได้ โดยไม่ต้องถือทองจริง ๆ อาจจะใช้เก็งกำไรระยะสั้น หรือลงทุนระยะยาวก็ได้ แล้วแต่กลยุทธ์ของแต่ละคนเลย นอกจากนั้น การดูสัญญาณทางเทคนิคพวกแนวรับแนวต้าน ก็อาจจะช่วยประกอบการตัดสินใจหาจังหวะซื้อขายในระยะสั้นได้เหมือนกัน แต่ก็ควรจะใช้ควบคู่ไปกับการวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานด้วยเสมอนะคะ
ครับผม วันนี้เราก็ได้เจาะลึกกันรอบด้านจริง ๆ นะครับ ตั้งแต่สาเหตุหลักๆ ที่ทำให้ทองพุ่งแรง ผลกระทบที่มันกระจายไปทั้งกับธุรกิจกับคนซื้อคนขาย ไปจนถึงแนวทางปรับตัว วางแผนสำหรับทั้งคนทั่วไปและนักลงทุนทำให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับว่า ทองคำเนี่ยมันซับซ้อน แล้วก็เชื่อมโยงกับปัจจัยทั่วโลกจริง ๆ
ใช่เลยค่ะ สรุปง่ายๆ ก็คือทองคำยังคงเป็นที่ต้องการนะคะ ในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยท่ามกลางความไม่แน่นอนต่างๆ แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันมาพร้อมกับความผันผวนที่สูงขึ้นด้วย การลงทุนยุคใหม่มันเข้าถึงง่ายขึ้นผ่านออนไลน์ต่างๆ แต่หัวใจสำคัญก็ยังเป็นการศึกษาข้อมูลให้ถ่องแท้ แล้วก็ลงทุนอย่างมีสติ บริหารความเสี่ยงให้เหมาะกับตัวเองค่ะ
ครับ และก่อนจะจากกันไปวันนี้ มีมุมมองที่น่าสนใจมาก ๆ ทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันครับ การที่ธนาคารกลางทั่วโลก โดยเฉพาะประเทศนอกกลุ่มตะวันตกกำลังเร่งเก็บทอง แล้วก็พยายามลดการพึ่งพาดอลลาร์อย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อนในรอบหลายสิบปีเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องกระจายความเสี่ยงธรรมดาธรรมดาก็ได้นะครับ แต่อาจจะเป็นเอ่อจุดเริ่มต้นของการปรับเปลี่ยนสมดุลอำนาจทางการเงินครั้งใหญ่ของโลก ในศตวรรษนี้เลยก็ได้ เรื่องนี้น่าติดตามกันยาวๆเลยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ